สวัสดีครับวันนี้ผมเทพพาเลาะนะครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับที่ผมต้องขับรถไปทำงานตามปกตินะครับ ซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นสุขสวัสดิ์นะครับมุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่ จากนี้ไปวงเวียนใหญ่ก็ประมาณสิบกิโลนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือ จะพาเลาะชมวิว เส้นทางเมืองกรุงนะครับเส้น ว่ารถติดมากน้อยแค่ไหน เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับที่ต้องขับรถไปทำงาน เส้นนี้ทั้งหมดสี่เลนนะครับ รถติดนะครับติดรถเยอะ นี่นะครับ ป้ายฝั่งซ้ายนะครับ ผมต้องวิ่งเลนซ้ายนะครับเพราะว่ามันดูรถ รถน้อยเลนนี้ ฝั่งขวาก็เป็นบิ๊กซีพระประแดงนะครับฝั่งซ้ายก็เป็นโฮมโปรเพิ่งจะเริ่มสร้างนะครับเพิ่งก่อสร้าง ภายในปีเดียวเองครับ ไม่ถึงปีครับใกล้จะเสร็จแล้ว ถนนไม่ค่อยเรียบนะครับเพราะว่ากล้องอาจจะ กระดุกกระดิกนิดนึงนะครับเพราะว่าถ่ายจากกล้องมือถือ ฝั่งซ้ายเป็นตลาดใหม่ครับตลาด ไทย อะไรนะครับไทยสมบูรณ์นะครับ เป็นตลาดสดเปิดใหม่นะครับช่วงนี้ ผมขับรถผ่านเส้นนี้ ทุกวันนะครับ เพื่อที่จะไปทำงานนะครับ ก็เลย เก็บบรรยากาศเช้าๆ ความวุ่นวายของเมืองกรุงมาให้ท่าน ผู้ชมได้ชมดูนะครับว่า มันลักษณะอย่างนี้ รถติดเพราะอะไรครับ สี่ห้าปียังเหมือนเดิมนะครับเส้นนี้ นี่นะครับซ้ายก็จอด คือเลนนี้ไปถึงแยกไฟแดงสามแยกไฟแดงก็ประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ที่เห็นเป็นประจำก็คือ เลนซ้ายสุดนะครับเสียเป็นหนึ่งเลนครับ จะมีพ่อค้าแม่ค้าครับจอดรถขายของแล้วก็ จอดแช่ครับช่วงเช้าอยู่อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับซ้ายมือ หนึ่งคัน ทุกวันนะครับเส้นนี้ เสียเลนซ้ายเป็นหนึ่งเลนครับ นะครับ จะเป็นรถพ่อค้าแม่ค้าขายของจะจอด คือเขาจะจอด อยู่อย่างนี้นะครับ ดูซ้ายนะครับเลนซ้ายคือว่างครับว่างนิดหน่อย พอไปได้ สี่เลนผมต้องเบี่ยงขวาครับเพื่อจะออก ซ้ายจอดครับ ครับ นี่คือสามแยกครับสามแยกพระประแดง ที่ป้อมยามครับ ต้องเบี่ยงออกขวา ตรงไปก็คือไปวงเวียนใหญ่นะครับแต่ว่าผมจะเบี่ยงซ้ายเพื่อที่จะขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้ มุ่งหน้าเข้าขึ้น สะพานภูมิพลแล้วครับเป็นตีนสะพานเริ่มเริ่มตั้งแต่ต้นตีนสะพานนะครับเส้นนี้ก็ หลังจากสร้างเสร็จใหม่ๆก็ ห้าม จักรยานยนต์นะครับขึ้น แต่ว่า ผู้ใช้รถใช้ถนน โดยผู้ใช้รถจักรยานยนต์ทั่วไปนะครับ เขาก็สะดวกจะมาเส้นนี้นะครับคือข้ามสะพานเลยครับ แต่ต้องคอยระวังมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับผมจะมุ่งหน้าไปพระรามสามนะครับครับ เอาละครับผมก็เชื่อมต่อกับเส้นภูมิพลนะครับสะพานเส้นแห่งนี้อยู่เกือบกลางๆสะพานนะครับ วันนี้บรรยากาศก็จะครึ้มๆนะครับ ไม่มีแสงแดด ถ้ามีแสงแดดก็จะดูวิวจะสวยกว่านี้นะครับ ซึ่งเลนซ้ายนี่เป็นเลน เอ่อเป็นเลนหลายทางครับ ก็ยังมีผู้ ใช้รถใช้ถนน วิ่งกันขวักไขว่ครับฝั่งซ้าย นะครับเขาก็วิ่งกัน จุดตรงนี้ก็คือที่ผมจอดแล้วก็คือ กลางสะพานภูมิพลเลยครับ ครับ นี่ครับวิวครับ ครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะครับ ถ้าแสงแดดจะจ้าจะดูสวยครับวิวที่นี้ ภาพออกมาจะสวย มองดูวิวทิวทัศน์หน้าด้านหน้านะครับ เป็นช่วงขาลงสะพานนะครับ ก็เป็นช่วงที่ผมลงจากสะพานนะครับเป็นขาลง ลงไปเชิงสะพานนะครับ จังหวะไหนก็ <coughs> จังหวะโล่งก็โล่งครับเป็นบางบางครั้งครับเป็นบางวัน แต่ก็ยังติดหนาแน่นอยู่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ